ของปัญหาที่คุณอ้อยบอก
ใช่ค่ะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย ตัดทิ้ง
อ๋อเราตัดใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างนี้เขามีในไหมคะ
ใส่โคนใส่โคนสักห้าสิบซีซี นะปัญหาแก้ปัญหานะครับ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้รากโคนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะจ
ใส่อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ริงๆใส่เยอะกว่านั้น
ขวด อาร์ ดี อยู่ไหนเอ่ย
<laughs> อยู่บนต้นไม้
เออ
อยู่บนต้นอันอันอันนี้ก็คือถ้าจะดูจากอันนี้ก็คือมันไม่ค่อยจะดีอะนะคะคือเป็นโรคที่โคนโรคโรคเน่านะรากเน่าโคนเน่าเราก็จะใช้
เออ นั่น
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้อาดี
อืม
ราดนะคะแล้วก็
และใส่หนึ่งฝาเลยที่โคน
โอ้โหใส่หนึ่งฝาเลย
อ่า
โอ้โหค่ะ
ใส่ใส่ที่โคนเลยครับ เราต้องใส่กัน หนึ่งฝาถึงสี่ฝาแต่ใส่แค่ฝาเดียวคุณอ้อยประหยัด
ค่ะ <laughs>
ใส่แค่ฝาเดียว <laughs> นี่แหละ ใส่ใส่ที่โคน ฝาหนึ่งก็รอบๆเดี๋ยวเขาจะฟื้น รุ่นหลังเขาจะได้ ผลผลิตเลี้ยงผลผลิตได้
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วค่ะตอนแรกใบไม่ค่อยมีเลยค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะก็ใช้เนี่ยค่ะรักษากัน ดีกว่าไปปลูกใหม่
อืม
ปลูกใหม่ก็อีกห้าหกปีกว่าจะได้แบบนี้
โชว์หน่อยครับโชว์ฝาที่จะหยอดหน่อยครับ
หนึ่งฝานอกนะคะ
อ่าฝาฝานอกเทใส่อ่า เดี๋ยวคุณอ้อยกลับอ่าใส่ มาดูอีกทีหนึ่ง อ่าสิบห้าวันยี่สิบวันอ้าว ทำไมสวยจังแตกยอดอ่อนเต็มไปหมด เอ่อ ถ้าเป็นโรคแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาเลยหนึ่งฝาถึงสี่ฝาแล้วแต่ขนาดของต้นไม้แพงๆในบ้านก็ได้นะครับ ทีมงานอีกทีมหนึ่งเขาไปทำ ไม้แพงต้นละเป็นแสนเลย
อ๋อ ค่ะ
มันมันจะตายไง เอาไปกู้
ช่วยได้
ฟื้นฟูมาใช้ได้ เออ นี่คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คุณอ้อยพูด ทั้งสวนมันก็ต้องมีป่วยบ้างนะเนาะ
มีค่ะมีค่ะแต่มันไม่ตายนี่ถือว่าโชคดีมากนะ
อืม
ค่ะ ปกติจะไม่ค่อยรอดค่ะอันเนี้ย
อืม ครับเรามาคุยกันยามเย็นนะครับที่สวน ทุเรียนดร.กร สุขเกษมบ้านแก่ง วิธีการดูแลนะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งหรือว่าโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ใส่ในระบบน้ำ เราไม่ได้เดินใส่ปุ๋ยไม่ได้เดินใส่ ปัจจัยการผลิตพืชใดๆนะครับ เราใช้สองวิธีคือ อ ทุกสิบห้าวันเราจะสาดที่บริเวณหัวกะโหลก ที่ปั๊ม น้ำโซลาร์เซลล์จะดูดขึ้นไปนะครับ หนึ่งขวด ต่อสิบไร่นะครับ พื้นที่นี้ต้องสองขวด เมื่อสองสามวันเราใช้ เราสาดไปที่หัวกะโหลก ด้านนู้นนะครับ หัวกะโหลกที่หนึ่ง หนึ่งขวด อีกสองสามวันเราก็มาสาดหัวกะโหลกที่สอง หนึ่งขวด นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับในการปลูกทุเรียนมาหนึ่งปี ได้ผลดีมาก ฝรั่งก็ออกลูก ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝรั่งก็ออกลูกผิวสวยนะครับ เริ่มขายได้ทุกวันแล้วครับ หนึ่งปี ไปใช้ผลออกมาเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากๆค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะ ก็ได้มีการลงคลิปกับดรหลายๆคลิปเหมือนกันค่ะ ก็ได้มีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ และเป็นลูกค้าประจำ พอใช้หมดปุ๊บลูกค้าก็ได้โทรกลับมาสั่งอีก เพราะว่าลูกค้าบอกว่า เห็นผลดีนะคะสำหรับ โคนเน่ารากเน่า ลูกค้าก็บอกว่าได้ทำการหยอดโคนอะไรอย่างนี้ค่ะ สภาพก็ดีขึ้นค่ะทำให้ลูกค้าประทับใจในผลิตภัณฑ์อาดีของเรามากๆค่ะ หมดแล้วก็กลับมาสั่งอีกรอบนะคะ หลายๆรอบเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะ เรามีโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ ดีมากๆเลย เห็นผลจริงนะคะ ไม่ไม่ใช้แค่ว่าจะใช้ได้สำหรับกับทุเรียนนะคะ ข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็พืชผักต่างๆ เป็นผลไม้อย่างเงี้ยได้หมดนะคะ สามารถใช้ อาร์ ดี ของเราได้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาถามรายละเอียด หรืออยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ
ลูกค้าทาง ใต้ ใช้ติดต่อกันมาเป็นไงบ้างเขา สวนของเขาเป็นไงบ้าง
ค่ะ วันนั้นมีลูกค้าจากจังหวัดชุมพรนะคะ ท่านก็คือ น่าจะผลิตภัณฑ์หมดก็เลยได้โทรมาสั่งกับหนูนะคะ สั่งไปตอนนี้เรามีโปรนะคะหกแถมสี่ท่านก็สั่งไปสองชุดนะคะ ก็ เจ็ดพันสองร้อย บาท ท่านก็บอกว่า ท่าน เป็นคนอีสานนี่แหละค่ะ ท่านบอกว่าท่านไปอยู่ที่นั่น สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็ได้ทำการปลูกทุเรียนนะคะ แล้วก็ได้ใช้ อาร์ ดี ของเราโปรตีนอะมิโนนะคะ ท่านบอกว่าใช้ดีมากๆนะคะ เห็นผลจริงนะคะ เห็นผลจริงๆจากลูกค้าที่ใช้จริงด้วยนะคะ อันนี้เรา confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็อยากแนะนำท่านผู้ชมนะคะ หันลองมาใช้ดูนะคะ ว่าสามารถช่วยลดต้นทุนท่านผู้ชมได้ ลดปุ๋ยลดยานะคะ เห็นผลจริงๆค่ะ
ขอดูสีน้ำหน่อย สีน้ำเป็น ลักษณะไหน
เป็นสาร organic นะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ
สีไม่ดำนะ
ไม่ดำค่ะ
สีเหลืองอำพันเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
อ่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
กลิ่นล่ะกลิ่นธรรมชาติปกติไหม
ปกติค่ะ
ปลอดภัยแค่
ปลอดภัยไร้สาร
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปัจจุบันขวดละเท่าไหร่
อ่าถ้าหนึ่งขวดราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ถ้าซื้อสองขวดขึ้นไปราคาหกร้อยบาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรดีๆสุดพิเศษนะคะหกแถมสี่ในราคาเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สุดคุ้มจริงๆ ใช้ดีและขายต่อได้ด้วยนะคะ ในราคาที่ย่อมเยามากๆเลย สุดคุ้มนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับหนูเป็นคนอีสานนะคะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ได้มาทำงานกับดรกับประมาณปีปีหนึ่ง ปีหน่อยๆค่ะก็รู้สึกว่า อาร์ดีของเพิ่นนี่ดีอีหลีค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ได้นำไปใส่จริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับนาข้าวของสิเพิ่นก็ได้ผลผลิตจากที่ว่ามีนายี่สิบห้าไร่ก็ได้ข้าวตั้งยี่สิบเจ็ดตันใช่ไหมคะแล้วก็ลดปุ๋ยลดยาเฮาทุกมื้อนี้ปุ๋ยมันก็แพงเนาะค่ะ ถ้าได้ใส่ของเพิ่นนี่เพิ่นก็สิการลดปุ๋ยนะคะ ลดต้นทุนเฮาก็สิได้กำไรหลายเนาะค่ะก็อยากเชิญชวนแล้วก็อยากจะแนะนำเกษตรกรชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ลองหันมาใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งลองเบิ่งนะคะ เปิดใจจักหน้อยหนึ่งนะคะ ลองอ่านำไปใส่เบิ่ง ถ้าเห็นผลดีนะคะ ค่ะใส่ได้ตลอดเลย
ดินไม่แข็ง
ค่ะ แล้วก็ดินบ่แข็งพร้อมนะคะ ปรับสภาพดินได้ดีเลยนะคะ สามารถใส่ได้กับพืชผักต่างๆ พืชไร่พืชสวนใส่ได้หมดนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถโทรมาได้นะคะ <laughs> ค่ะ
ลองเดินดูดิว่าดินอ่อนนุ่มแค่ไหน อ๋อ ยบยาบยบยาบนะ
ค่ะ
เออดินไม่แข็ง
ดินไม่แข็ง
รากก็เดินดี
ค่ะ
อ่า
มาอีกประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับด่วนโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง มาแล้วท่านผู้ฟังมาแล้วจริงๆของเขาดีจริงๆแก้ปัญหาเรื่องทุเรียนมีอาการผิดปกติตอนนี้มีโปรท่านผู้ฟัง <laughs> นะฮะมีโปรสั่งซื้อตอนนี้หกขวดแถมสี่ขวดนะฮะราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ วันนี้ท่านผู้ฟัง วันนี้ทุเรียนแก่เนี่ย ไม่ยอมสุกแก่แล้วไม่ยอมสุกนะครับมันเป็นปัญหาครับที่พบบางพื้นที่ทำให้ไม่สามารถนำมาขายหรือบริโภคได้ สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากการใส่ปุ๋ยเคมีและฮอร์โมนออกซินมากเกินไปครับท่านผู้ฟังครับพี่น้องเกษตรกรครับในช่วงดอกตกค้างเนี่ยมันจะไปขวางการทำงานฮอร์โมนเอทิลีนมีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับการแก่และสุกครับท่านผู้ฟัง และก็มีอาการอื่นอีกนะอย่างเช่น เต่าเผาหรือเนื้อแกนไส้ซึมพอปอกทุเรียนออกมาด้านในติดเมล็ดและเมล็ดเป็นสีน้ำตาลไหม ไส้แกนดูฉ่ำน้ำอาการผิดปกติเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังค่อนข้างลึก ชาวสวนไม่ทราบสาเหตุชัดนะครับเพราะเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเร็วเกินไปนะครับรับสารอาหารไม่ครบจากการลำเลียงภายในท่อน้ำท่ออาหารการแก้ปัญหานี้นะท่านผู้ฟังนะแนวทางที่ได้ใช้ผลประโยชน์ได้ที่ใช้ได้ผลนะฮะเขาใช้ตัวนี้กันท่านผู้ฟัง เขาใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับท่านผู้ฟังครับสูตรนี้ จะช่วยแตกตัวปุ๋ยฮอร์โมนช่วยให้น้ำเลี้ยงเซลล์เนี่ยมีสารอาหารมากมากเลยแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ไกลทั่วถึงเนื้อทุเรียน มาผลต่อมันซึ่งมันมีผลต่อรสชาติกลิ่นเนื้อสีนะท่านผู้ฟังนะ เปลือกและเมล็ด ได้คุณภาพส่งออกเพื่อส่งเสริมอย่างแท้จริงเลยนะครับวันนี้ท่านผู้ฟังด่วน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 เลยนะมีโปรใช้ได้ขายดี หกขวดแถมสี่ขวดราคา สามพันหกร้อย บาทติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ R ตัวเล็ก D ตัวเล็ก สองห้าห้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ฟังครับอ่ะเกษตรกรพ่อค้า ต่างๆนะฮะ จัดการติดต่อไปได้เลยนะฮะตอนนี้มีโปรนะพี่น้องเกษตรกรนะ